ครับวันนี้นะครับเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอ การขยายพันธุ์ ต้นไม้นะครับด้วยวิธีการต่างๆซึ่ง เรานี่มีวิธีการหลายวิธีการนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกแต่วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอวิธีการหนึ่งนะครับก็คือการ ตอนโดยใช้น้ำนะครับ ตอน กิ่ง ต้นไม้ที่พวกเราจะ นำไปเพาะปลูกนะครับ บางครั้งก็ตอนโดย ใช้ขุยมะพร้าวนะครับตอนใช้ น้ำนะครับมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับตอนใช้น้ำนะครับก็คือสะดวกง่ายไม่เปลืองนะครับไม่ต้องไปซื้อ ขุยมะพร้าวไม่ต้องไปซื้อน้ำยาเร่งรากนะครับ วิธีการนี้ก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนอีกวิธีการหนึ่งนะครับเพราะว่าการเกษตรไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะนะครับ ส่วนวิธีการอื่นมันก็จะดีไป มันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะครับวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการว่า ตอนด้วยน้ำจะมีขั้นตอนยังไงครับวันนี้ก็จะมีตัวอย่างด้วยนะครับว่ามันออกรากแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูนะครับเชิญครับ ครับสำหรับต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นฝรั่งนะครับ ก็จะเป็นการตอนต้นฝรั่งต้นมะม่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพึ่งตอนนะครับแล้วก็ขยับมาใกล้ๆครับแล้วก็ปาด ต้นฝรั่งนะครับครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาน้ำใส่ขวด ใส่ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตอนประมาณ1 อาทิตย์นะครับการตอนด้วยน้ำนี่จะเหมาะ ช่วงฤดูฝนนะครับเพราะว่าช่วงฤดูแล้งขยับมาครับ ช่วงฤดูแล้งมันจะ รากมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับมาดูตรงนี้นะครับ รากมันออกแล้วนะครับขยับมาใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ ตรงรากมันตรงนี้นะครับ มันจะมีราก อันนี้ประมาณสัก2 อาทิตย์ นะครับจะเข้าอาทิตย์ที่3นะครับ วิธีการก็คือ เรานำขวดน้ำนะครับหรือจะถุงพลาสติกก็ได้นะครับ มาก็มัด อย่าให้น้ำมันขาดนะครับเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ หน้าฤดูฝนนี่ น้ำมันไม่ขาดหรอกถ้าฤดูร้อนนี่น้ำมันจะระเหยไวนะครับทำให้การ